สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้เราจะทำเป็ดตุ๋นมะนาวดองกันค่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อสามเดือนที่แล้ว เราได้ทำมะนาวดองไว้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆอยากรู้วิธีทำไปดูได้เลยนะคะ ตามลิงก์นี้เลยค่ะ และเป็ดตุ๋นมะนาวดองวันนี้ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับสูตรจะวางไว้ให้ใต้คลิปตรงคำอธิบายค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ หลังจากตั้งหม้อแล้ว เราจะใส่พริกไทยลงไปก่อนเลยนะคะ รากผักชีกระเทียมค่ะ และเกลือหนึ่งช้อนชา ตามด้วยเป็ดเลยนะคะ เป็ดวันนี้จะเป็นเป็ดตัวค่ะ ตัวไม่ใหญ่มาก ตัวหนึ่งก็ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ สับเป็ดชิ้นโตๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องสับเล็กนะคะ จากนั้นใส่เห็ดหอมที่แช่น้ำไว้ค่ะ ประมาณ หกถึงเจ็ด ดอกนะคะ พอน้ำเดือดแล้วจะมีฟองค่ะ ต้องตักฟองออกด้วยนะคะ ทยอยตักค่ะ พอฟองจะทำให้น้ำซุปเราขุ่นนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวสองช้อนก่อนเลยค่ะ จากนั้นเราจะปิดฝาตุ๋นไว้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ ระหว่างนี้เราไปปอกฟักกันค่ะ วันนี้ได้ฟักมาลูกค่อนข้างอ่อนค่ะ เราจะหั่นพอดีคำนะคะ ไม่เล็กจนเกินไปและไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ใช้ได้ละค่ะ ตอนนี้ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วค่ะ เป็ดน่าจะนุ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ฟักลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่มะนาวดองลงไปเลยนะคะ ใส่ทั้งลูกและน้ำเลยค่ะ ใช้มะนาวดองหนึ่งลูก และน้ำมะนาวดอง สองถึงสาม ช้อนนะคะ พอน้ำเดือดประมาณ ห้า นาที ก็ตักลูกมะนาวออกได้เลยนะคะ เพราะถ้าต้มลูกมะนาวไปนานๆ จะทำให้มะนาวแตกค่ะ อาจจะทำให้น้ำซุปเราขมได้นะคะ จากนั้นเราจะปิดฝาต้มต่อประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ ปรุงรสตามชอบแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็ดตุ๋นมะนาวดอง เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่เหมาะกับหน้าหนาวแบบนี้ ซดน้ำร้อนๆคล่องคอเลยค่ะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ